มาต่อกันที่กิจกรรมสำหรับเด็กๆกันบ้างนะครับ ช่วงปิดเทอมแบบนี้เนี่ยจะพาลูกๆไปเที่ยวนี่แนะนำเลยครับไปสวนสัตว์กันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่น เอาใจเด็กๆ ลดค่าเข้าชมให้ครึ่งราคาเลยนะครับนะแล้วก็มีการเชิญชวนให้ไปเยี่ยมแม่มะลิแม่มะลินี่เป็นฮิปโปโปเตมัสนะครับอายุยืนที่สุดในไทยด้วย
โอ้โฮ
ซึ่งก็มีสุขภาพแข็งแรงดีนะปัจจุบันนะครับแล้วก็ออกมาโชว์ตัวให้ได้ชื่นชมกันทุกๆวันเลยนะครับ แม่มะลิฮิปโปโปเตมัสที่อายุยืนที่สุดในประเทศไทยเนี่ยแต่เขาอายุยืนเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้อายุย่างเข้า 59 ปีแล้วนะครับ
โอ้โฮยังแข็งแรงอยู่เลยนี่ไม่ได้ไป
ใช่จะแซยิดปีหน้านี่แล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ
เยี่ยมแม่มะลิหลายปีแล้วอะต้องไปบ้างแล้ว
คิดถึงไหมต้องไปเนาะนะฮะเป็นอายุของฮิปโปที่ถือว่าเกินอายุธรรมชาติอายุไขของเขานะปกติฮิปโปเองเนี่ยจะอายุไขอยู่ประมาณ
ค่ะ
40 ปีเท่านั้นนะครับตอนนี้สุขภาพแม่มะลิเนี่ยแข็งแรงไม่มีโรคไม่มีแผลตามร่างกายมีแต่ความเคลื่อนไหวที่ช้าลงตามวัยเท่านั้นโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่เคียงข้างดูแลแม่มะลิอย่างใกล้ชิดซึ่งต้องคอยสังเกตพฤติกรรมแล้วก็การปรับอาหารให้เหมาะสมโดยแม่มะลิเนี่ยเขาจะมีนิสัยในเรื่องของการเชื่องนะใจดีชอบกินกล้วยกินข้าวโพดกินหญ้าสดนี่เป็นของโปรดเขาเลยล่ะและหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วครับแน่ก็จะเดินลงสระไปนอนแช่น้ำทั้งวันเลยทีเดียวนะครับนี่หญ้าสดชอบมากๆเลยดูสิ
อืม น่าอิจฉาเนาะ <chuckles> เออ
นะฮะ คุณณรงค์วิทย์ชดช้อยครับผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวท่านก็บอกนะครับว่าแม่มะลิเนี่ยได้รับมาจากสวนสัตว์ทิลเบิร์กที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับมาตั้งแต่ 8 มิถุนายน ปี 2510 เลยนะโดยขณะนั้นแม่มะลิอายุเพียง 1 ปีเท่านั้นเองคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ยแม่มะลิมีลูกแล้ว 14 ตัวนะครับโดยกระจายไปอยู่ตามสวนสัตว์ต่างๆในไทยแล้วก็ต่างประเทศทั้งนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวขอเชิญชวนเด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเที่ยวชมในช่วงปิดเทอมนะครับสามารถมาเยี่ยมชมแม่มะลิได้วันละ 2 รอบนะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าอันนี้รอบแรกส่วนรอบบ่ายครับบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับตอนนี้เขาก็ลดราคาค่าบัตรผ่านประตูเข้าชมสำหรับเด็กลดให้ครึ่งราคาคือ 50% เหลือเพียง 20 บาทเท่านั้นเองครับลดไปตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 10 เมษายนนี้ครับเท่านั้นนะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 038 318 444 นะครับ
ค่ะน้องๆปิดเทอมแล้วนะคะก็ไปเยี่ยมแม่มะลิได้นะคะนอกจากได้ไปท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศ
ไม่ใช่แม่มะลินะเขาเขียวนี่เอง
ท่ามกลางธรรมชาติก็จะได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตสัตว์แบบนี้
ใช
แม่มะลิเนี่ยกินกล้วยทีไม่ได้กินเป็นหวีนะคะกินเป็นเครือ <chuckles> น่ารัก
่ นี่เป็นเครือเลยดูสิ เป็นแต่แซบเนาะ
ค่ะ